โอเคครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกคนที่มารับชมด้วยกันวันนี้ผมภูมิสเป AraFamily นะครับก็สำหรับวันนี้เนี่ยเราอยู่ในเกม XDogs กันอีกเช่นเคยนะครับก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้เนี่ยผมจะมาพูดถึง ไอ ดี ผมหน่อยละกันนะครับเนาะผมก็เติมมาสัปดาห์ละประมาณ สามสิบห้า บาทประมาณนี้ แล้วก็เล่นมาเรื่อยจนเนี่ยประมาณเดือนครึ่งแล้วถูกไหมครับเนาะแล้วก็ตอนนี้ค่าพลังผมเนี่ยอยู่ที่ประมาณ หกร้อยเจ็ดสิบ ล้านนะครับเนาะหรือเรียกว่าประมาณเกือบ เจ็ดร้อย ล้านก็ได้นั่นแหละนะครับแล้วก็ตอนนี้เนี่ยด่านของผมเนี่ยตันที่ด่าน เก้าพันหนึ่งร้อย เว้ยมันไปต่อไม่ได้ครับไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรน่าจะตีมอนไม่ตายอ่าประมาณนี้แล้วก็มันแบบรู้สึกว่าเอ้ยมันไปต่อไม่ได้แล้วคราวนี้ผมเริ่มเข้าใจคำถามที่เพื่อนๆถามผมมาแล้วนะว่าเฮ้ยตอนนี้ผมติดด่านนู้นด่านนี้ด่านนั้นครับมันไปต่อไม่ได้เราควรต้องทำไงนะครับนะในคลิปวิดีโอนี้เดี๋ยวผมจะมาเล่าในส่วนตัวของอ่าตอนที่ผมด่านตันแล้วเนี่ยนะครับผม ควรจะทำอะไรทำยังไงต่อไปอะไรประมาณนี้เกี่ยวกับ ไอ ดี แล้วกันนะครับหลักๆแล้วเนี่ยตอนเนี้ยผมเนี่ยตันด่านตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับเนาะแล้วผมตอนแรกผมก็นึกว่าเอ๊ะมันมันแบบว่าเราไม่ได้เปิดมือถือทิ้งไว้หรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะครับเนาะก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าตัวเกม XDogs เนี่ยถ้าเราออฟไลน์หรือว่าปิดเกมเนี่ยนะครับนะด่านมันจะค่อนข้างช้าประมาณ สามถึงสี่ เท่าถ้าเราเปิดเกมทิ้งไว้อย่างเช่นผมเปิดเกมทิ้งไว้ในคอมแบบนี้ใช่ไหมครับด่านจะไปประมาณแบบแปดด่านแล้วอะนะครับแต่ถ้าเราออฟไลน์ประมาณ ยี่สิบ นาทีเนี่ยเราผ่านไปแค่ สี่ ด่านประมาณเนี้ยคือมันต่างกันค่อนข้างเยอะเลยนะครับพอสมควรเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยเปิดมือถือไว้แต่คราวนี้ผมก็ลองเปิดมือถือไว้ดูเฮ้ยมันตันด่าน เก้าพันหนึ่งร้อย ว่ะนะครับนะผมก็เลยโอเคงั้นเดี๋ยวผมจะมาบอกวิธีการจัดการแล้วกันนะว่าตอนนี้ผมควรต้องทำอะไรยังไงบ้างนั่นเองนะครับหลักๆแล้วเนี่ย คือเราต้องรออีเวนต์อีเวนต์หนึ่งครับก็คือปัจจุบันนี้มันจะมีอีเวนต์จำกัดเวลาก็คือเปิดหีบใช่ไหมครับอ่า แปดพัน แต้มใช่ไหมระยะเวลาเหลืออีกประมาณ สาม วันถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยหลักๆเลยคือผมจะไม่ได้ทำอะไรกับ ไอ ดี เนี่ยให้มันผ่านไปประมาณ สาม วันก่อนแล้วมันจะมีอีเวนต์เปิดกาชา สี่ร้อย ครั้งซึ่งใบกาชาของผมเนี่ยอยู่ประมาณ สี่ร้อยเจ็ดสิบ ใบแล้วนะครับเนาะแล้วก็หลักๆเลยคือการเก็บใบกาชาเนี่ยมันจะมีสามวิไอประมาณ สาม วิธีครับก็คือได้มาจากไอตัว อ่าไอตัวซากโบราณสถานนะครับทุกๆ ครั้งที่เราเล่นผ่านด่านทุกวันเราจะได้ใบกาชาหนึ่งใบแน่นอนตอนนี้ผมผ่าน เจ็ด ด่านก็ได้ใบกาชาการันตีวันละเจ็ดนะครับแล้วก็มีการลงในส่วนตัวของอ่าหอคอยตรงนี้ด้วยนะครับเนาะก็จะมีโอกาสได้แล้วก็เราสามารถซื้อนะครับจากร้านค้าตัวนี้ก็ได้นะครับตอนที่มันลดราคาส่วนใหญ่ผมจะซื้อตอนมันราคา สองพันสองร้อยห้าสิบ นั่นเองนะครับเนาะแล้วก็อ่าอยู่อย่างเงี้ยไปเรื่อยๆเลยนะครับแล้วก็เล่นอีเวนต์นะครับฟาร์มของฟาร์มของตกปงตกปลาทำอะไรเนี่ยทุกอย่างไปก่อนเลยเพราะว่าตอนเนี้ยทุกอย่างมันตันนะครับถึงผมไปเปิด อี เอ็กซ์ พี เนี่ยนะครับผมเปิด อี เอ็กซ์ พี เนี่ยประมาณ ห้าสิบ กล่องนะครับเนาะกล่องนึงเนี่ยเท่ากับ สี่ ชั่วโมงใช่ไหมผมจะได้ อี เอ็กซ์ พี มาเป็นประมาณพันล้านเลยแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยผมจะอัพได้แค่ตัวละครหลักพอเราอัพได้แค่ตัวละครหลักเนี่ยค่าพลังมันขึ้นมานิดเดียวถูกไหมครับอ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยปัจจัยหลักเลยคือเราต้องเก็บกระดูกให้ครบ หนึ่งแสนครับอ่าตอนนี้ผมมี เก้าหมื่ หมื่นหนึ่งพัน ใช่ไหมผมต้องเก็บอีก เก้าพัน นะครับเพื่อมาปลดล็อกฮาร์ลีควินเนี่ยจากเลเวล สามพันหกร้อย เนี่ยไปเป็นเลเวล สี่พัน status เนี่ยเพิ่มขึ้นมานะครับประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ damage จาก หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ล้านเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า ล้าน damage โดยรวมเนี่ยทุกอย่างเนี่ยเพิ่มมาประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วเรายังสามารถอัพตัวละครต่อจากเลเวล สามพันหกร้อย เนี่ยเป็นเลเวล สี่พัน ได้ คือ stack มันขึ้นมาค่อนข้างเยอะ เพราะฉะนั้นตอนนี้ผมจะไม่ยุ่งกับไอตัว อี เอ็กซ์ พี ตรงนี้นะครับนะ เพราะว่าตราบใดที่เรายังปลดล็อก Harley Quinn ไม่ได้ เราก็ไม่จำเป็นที่จะต้องไปนั่งคุยกับ อี เอ็กซ์ พี นะประมาณนั้น ถ้าปลดล็อกได้แล้วปุ๊บนะครับนะ เราก็ไปกดในส่วนของไอตัวอาหารสุนัขเนี่ยหรือว่า อี เอ็กซ์ พี ในการอัพตัวละครเนี่ยซัดเต็มข้อเลยครับ ปั้งเข้าไปทีเดียวเนี่ยเรียบร้อยเลย แต่ว่าตอนนี้ผมคิดว่าถ้าอีเวนต์ไอตัวเปิดกาชามา แล้วก็ต้องขอ spoil อีกนิดนึงนะครับเนาะครั้งหน้าอีก สาม วันเนี่ยมันจะเป็นอีเวนต์ใหญ่นะครับคิดว่าน่าจะเป็นอีเวนต์ฮาโลวีนเพราะว่าสัปดาห์นี้นะครับก็คือสัปดาห์ของกิจกรรมเปิดหีบเนี่ยมันไม่มีอีเวนต์ใหญ่มาเลยนะครับสังเกตว่ากิจกรรมเปิดหีบไม่มีอีเวนต์อะไรเข้ามาเลยยกยกเว้นกิจกรรมเติมเงินใช่ไหมนะครับแต่ว่ากิจกรรมอีเวนต์ใหญ่ๆเนี่ยมันจะมาทุกๆอ่าสิบสี่ วันนะจากที่ผมสังเกตมาคือมันจะมาทุกๆ สิบสี่ วัน แล้วคราวเนี้ย เราก็จะไปเล่นอีเวนต์ตรงนู้นแถมกิจกรรมมันจะมีกิจกรรมที่การันตีแน่นอนก็คือเปิดกาชา สี่ร้อย ครั้ง เพราะฉะนั้นผมจะเปิดกาชาทำนู่นนี่นั่นเนี่ยนะครับแล้วอัพตัวละครฮาร์ลีควินให้เป็น สาม ดาวม่วงมีกรอบนะครับเพราะว่าถ้าเราอัพ สาม ดาวม่วงมีกรอบ ผมจะสามารถ awake skill ultimate นะครับจาก damage สองร้อยเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์กลายเป็น หนึ่งพันสองร้อยเปอร์เซ็นต์อันนี้แหละคือจะทำให้ผมเนี่ยผ่านด่านไปได้ด่านประมาณ เก้าพันห้าร้อย ประมาณนี้นะครับ เพราะว่าถ้าเราจะไปด่าน หมื่น เนี่ยตัวละครเราต้องเป็นระดับสีส้ม สาม ดาวประมาณนั้นนะครับ มีกรอบนะอ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องเล่นไปประมาณนี้ครับ เพราะว่าตอนเนี้ยมันทำได้แค่นี้จริงๆ ยกเว้นอ่าเราก็ฟาร์มของฟาร์มของไป เพราะว่าเกมนี้ถ้าเราไม่ได้เติมหนักครับ เราต้องรออีเวนต์ เหมือนที่ผมเคยบอกเพื่อนๆเนาะว่าถ้าเราไม่ได้เติมหนักเราเป็นสายฟรีเนี่ยเราต้องอยู่เงียบๆครับ ต้องเล่นอีเวนต์ ต้องอยู่เมาะๆแม่ๆไปใช่ไหมแล้วก็รอพูดง่ายๆครับรออีก สาม วัน พอรอ สาม วันเสร็จนะครับผมเล่นอีเวนต์ทุกอย่างเสร็จหมดแบบปกติใช่ไหมนะครับทำทุกอย่างลงอีเวนต์ลงอีเวนต์อะไรอย่างเงี้ยพอทำไปเรื่อยๆ แล้วกิจกรรมเปิดกาชามาผมจะใส่เปิดกาชารัวๆเลยนะครับเนาะแล้วก็เอากาชาเนี่ยไปอัพตัวละครฮาร์ลีควินให้เป็น สาม ดาวนะครับตอนนี้เหลืออีกนิดเดียวนะครับเนี่ยเหลืออีกประมาณ สามสิบแปด เศษ ผมจะได้ฮาร์ลีควินในส่วนตัวของ สาม ดาวม่วงมีกรอบนะผมก็รอต่อไป พอเราปลดล็อกตัวนี้ได้แล้วใช่ไหมครับแล้วเราก็ไปเล่นกิจกรรมนู่นนี่นั่นตามนั้น แล้วพอเราอัพตัวของฮาร์ลีควินเนี่ยปลุกพลังได้เป็นเลเวล สี่พัน เนี่ยนะครับผมจะไปเปิด อี เอ็กซ์ พี ตรงนี้ซัดเต็มเลยปุ้งเดียวนะครับนะเอาให้มันเต็มๆเลยแล้วก็ค่อยมาอัพฮาร์ลีควินสุดๆนะพอเราอัพเสร็จทุกอย่างนะครับผมจะกดคูณความเร็วตรงนี้ ซึ่งมันจะบวกพลังโจมตีให้ด้วย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เพราะฉะนั้นมันจะดันด่านผมได้ค่อนข้างเร็วนะครับบวก damage ยี่สิบเปอร์เซ็นต์บวกความเร็วของทีม สองร้อยเปอร์เซ็นต์ประมาณนี้ นาน สามสิบ วิอะไรไอ้นาน สามสิบ นาทีอะไรอย่างเงี้ยคือผมจะกดทีเดียวเลยตอนนั้น เพราะฉะนั้นตอนเนี้ยอีเวนต์ผมเนี่ยไม่ได้ทำอะไรเลยสังเกตตอนนี้ห้าทุ่มแล้วใช่ไหมครับเวลาห้าทุ่มแล้วถูกไหมผมก็มาเล่นอีเวนต์ปกติเลยนะครับก็คือมันจะมีอีเวนต์พวกรีซง reset พวกนี้ใหม่เห็นไหมครับเนี่ยเราก็มาลงใหม่ เนี่ยเนี่ยไล่ลงใหม่สังเกตครับลงทุกรอบเราจะได้ในส่วนตัวของบัตรกาชามาด้วยเหมือนที่ผมบอกวันหนึ่งเนี่ยนะครับผมลงได้แค่เจ็ดใบสูงสุดเนาะแต่ว่าถ้าใครค่าพลังเยอะกว่าเนี่ยก็อาจจะลงได้ประมาณแปดใบเลยเพราะสูงสุดมันอยู่ที่แปดด่านนั่นเองนะครับเนี่ยผมก็เล่นไป เนี่ยมีโอกาสแพ้มีโอกาสชนะครับอ่ะชนะแล้วเนี่ยแต่ว่าด่านแปดเนี่ยค่าพลังเขาต่ำกว่าผมนะผมพลังหกร้อยล้านนะครับแต่ว่าเขาสามร้อยล้านแต่ผมไม่ชนะนะเพราะอย่างที่ผมบอกไปว่าผมปั้นฮาร์ลีควินตัวเดียวแล้วฮาร์ลีควินตัวเดียวเนี่ยมันแบกทีมแบบด่านไอตัวสุดท้ายด่านเนี้ยไม่ได้นั่นเองนะผมก็ปล่อยไปครับไม่เป็นไรเห็นไหมพอเราลงอันนี้เสร็จเราก็ไปอ่าลงพวกนี้ผมก็ยังลงไม่ผ่านนะครับนะเห็นไหมสังเกตครับเรายังลงไม่ผ่านเพราะฉะนั้นไอ้พวกด่านหอคอยพวกเนี้ยหลายๆคนอาจจะติดเหมือนผมใช่ไหมเพราะฉะนั้นไม่ต้องคิดมากครับเรารอกิจกรรมเปิดกาชาหรือไม่ก็เปิดกล่อง แปดพัน แต้มหรือไม่ก็เป็นอีเวนต์ใหญ่ที่จะมาทุกๆสิบสี่วันซึ่งจะมาในอ่าสัปดาห์นี้นะครับก็คืออีกสามวันข้างหน้านะครับเราก็รอไปเลยนะรอไปเลยรอไปเลยรอไปเลยรอปุ๊บทำตัวละครเสร็จปุ๊บแล้วค่อยเอาตัวละครที่เก่งแล้วเนี่ยมาดันด่านต่อเพราะว่าค่าพลังมันเนี่ย หนึ่งพันแปดร้อย ล้านครับค่าพลังผมประมาณเจ็ดร้อยล้านเอาอะไรไปสู้ถูกไหมนะครับเนี่ยประมาณนี้มันก็เลยสู้ไม่ได้นะครับก็ต้องรอเวลานะลง พี วี พี ลงนู่นนี่นั่นทำทุกอย่างให้มันเสร็จก่อนนะครับแล้วเราค่อยมาเล่นทีเดียวอ่ะอย่างเงี้ยผมก็ต้องเปลี่ยนตัวเอาเป็นตัวกัปตันด็อกนะ แบบนี้ครับเนี่ยเราก็ลงไปเลย เนี่ยนะครับเราทำอีเวนต์ทำอะไรทุกอย่างเหมือนเดิมทุกอย่างครับเนี่ย หนึ่งพันสองร้อย ล้านเนี่ยสังเกตครับอีเวนต์วันนี้นะครับนะมันจะเป็นบอสโกเลมซึ่งทุกๆการผ่านด่านเราจะได้ใบกาชามาหนึ่งใบนะครับตอนนี้ผมฟาร์มใบกาชาได้ยี่สิบสองใหญ่ยี่สิบสี่ใบแล้วบวกกับวันนี้ที่ได้จากโบราณสถานเนี่ยอีกเจ็ดใบใช่ไหมรวมกันทั้งหมดเป็นสามสิบเอ็ดใบในวันเดียวนะนะครับในวันเดียวสามสิบเอ็ดใบอ่ะเนี่ยฟาร์มอย่างนี้ครับหลายๆคนถามผมว่าเอ้ยฟาร์มใบกาชายังไงตีบอสครับตีบอสอันนี้เป็นอีเวนต์อีกอีเวนต์หนึ่งเป็นวิธีที่สี่แล้วกันนะครับเนาะเห็นไหมตีอีเวนต์บอสนะครับแล้วก็มาตีอีเวนต์ไอตัวนี้ตัวนี้เนี่ยต้องเปลี่ยนเป็นตัวของลูฟี่ตีนะครับมีโอกาสเนี่ยเห็นไหม อ่าเนี่ยก็ลงไปเรื่อยๆเลยครับแบบนี้ลงไปเลย นี่ เนี่ยก็ลงไปได้คะแนนเท่าไหนก็เท่านั้นครับไม่ต้องไปซีเรียสอะไรมากนะแล้วก็เหลือ พี วี พี ใช่ไหมแล้วก็ลงนี่ครับอ่าศึกพิทักษ์เทพสุนัขเนี่ยทุกๆสองวันจะ reset นะครับเราก็ค่อยมานั่งลงก็ได้ตอนวันที่สองของผมเนี่ยของผมจะชอบลงวันที่สองเสมอนะครับเนาะประมาณนี้แล้วก็ไอตัว พี วี พี เนี่ยผมจะลงอ่าวันละสองครั้งง่ายๆนะครับเพราะว่าเอามาทำ quest เฉยๆผมจะมาแค่ทำ quest นะครับ quest เนี่ยสังเกตครับมันจะมี พี วี พี บอกเรานี่ตรงนี้ อ่าประมาณนี้แล้วก็สิ่งที่อย่าลืมที่สุดคืออย่าลืมตีบอสครับอย่าลืมตีบอสเลยคือที่สุดแล้วนะครับถ้าเราตีบอสได้เนี่ยคะแนนเราก็จะยิ่งเยอะขึ้นเราก็จะได้รางวัลเนี่ยเป็นตัวไอตัวเหรียญ M เนี่ยนะครับไปอัพในส่วนตัวของ status ตรงนี้ของเราด้วยเพื่อที่จะเร่ง damage เนี่ยให้มันได้เยอะมากๆนั่นเองนะครับเนาะยิ่งเราอัพเนี่ยมันก็ยิ่งดีด้วยนะมีแบบภาษีต่อเราแล้วก็เล่นอย่างเงี้ยวนไปเรื่อยๆครับนี่นะเนี่ยส่งอาหารให้เพื่อนอะไรอย่างเงี้ยนะครับนะทำแบบเนี้ยไปเรื่อยๆเลยตกปงตกปลาหาปลาอะไรอย่างเงี้ยเราก็เล่นแค่นี้จริงๆครับอ่าหลักๆเลยคือแบบเอาตรงนะคือแค่นี้จริงๆต่อวันนะเราไม่ต้องไปนั่งซีเรียสมากนะครับ เอ่อเมื่อกี้อ่ะโอเคอ่ะนี่นะครับนะก็เอาแค่นี้ก็เอาเท่าที่เราเล่นได้ลงได้นั่นเองนะครับนะไม่ต้องไปนั่งซีเรียสอะไรมากอย่างเงี้ยเห็นไหมทำไปอย่างเงี้ยแล้วก็กดไปครับต่อวันหนึ่งเนี่ยผมเล่นแค่นี้เลยนะครับในปัจจุบันตอนนี้เพราะว่าด่านผมตันแล้ว ผมก็เลยบอกเพื่อนๆไงว่าเฮ้ยเราทำแค่นี้แหละนะครับดีแล้วไม่จำเป็นที่จะต้องไปนั่งแบบว่าไปซีเรียสมากว่าเออเราจะต้องเล่นยังไงมันมันด่านไปไม่ได้จริงๆครับอะไรเงี้ยเพราะว่าเกมพวกนี้มันเป็น Idle อาร์ พี จี นะครับพอผมด่านตันเนี่ยนะครับด่านตัน เก้าพันหนึ่งร้อย เนี่ยผมรู้แล้วว่าด่านผมตัน เพราะว่าปกติผมจะเปิดคอมเปิดมือถือ สอง เครื่องเนี่ยเป็นการสลับสับเปลี่ยนกันทุกๆ สี่ ชั่วโมง ห้า ชั่วโมงใช่ไหมครับมันจะด่านไปเร็วมาก แต่พอตอนนี้ด่านผมตัน เก้าพันหนึ่งร้อย ผมก็ปิดเลยครับผมก็ไม่เล่นเลยรอแค่ เอ เอฟ เค แค่นั้นจบจริงๆนะครับนะไม่ต้องไปนั่งแบบหุ้ยเราผ่านไม่ได้ว่ะรออีเวนต์ครับเพราะว่าเกมนี้ถ้าใครจะเล่นสายฟรีอีเวนต์นะครับมันจะมีแจกคูปองคูปองพวกนี้นะครับของผมเนี่ยตอนแรกเนี่ยผมมีอยู่ประมาณ หกพัน นะอีเวนต์เปิดกล่องมาผมมีประมาณ หกหมื่นเก้าพัน แล้วผมก็ใช้มาเรื่อยๆนะครับจนตอนนี้มีประมาณ ห้าหมื่นสามพัน ใช่ไหมลดลงมา แต่ว่าผมก็ยังเล่นอีเวนต์ตรงนี้อยู่นะอีเวนต์ตัวนี้สังเกตครับมันจะเป็นอีเวนต์ที่เราต้องสะสมคูปองใช่ไหมครับใช้จ่ายเนี่ยตอนนี้ผมใช้จ่ายคูปองไปประมาณ สามหมื่นเจ็ดพัน นะนะครับแล้วมันก็จะได้ของมาประมาณนี้ อ่ะคูปองผมก็ยังเหลือเยอะอยู่เพราะฉะนั้นเกมนี้เขาแจกเยอะเราต้องใช้ระยะเวลาในการเล่นไปเรื่อยๆนั่นเองพูดง่ายๆคือเราก็ต้องเก็บแบบว่าเอาตรงๆนะเก็บสะสมของไปเรื่อยๆตามอ่าสไตล์เกม Idle อาร์ พี จี นั่นเองนะครับนะเพราะว่าเราเล่นแบบไม่รีบอยู่แล้ว เข้ามารับแค่ เอ เอฟ เค มานั่งตีบงตีบอสลงอีเวนต์กิวอะไรอย่างเงี้ยเผื่อเรามีกิวแล้วก็ไปลงเงื่อนไขตามที่เขาบอกอะไรประมาณเนี้ยมันก็โอเคตามนี้แล้วนะครับหลักๆก็จะมีประมาณนี้เท่านั้นเองนะก็เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมก็ต้องขอจบในเพียงเท่านี้กันครับนะสวัสดีครับก็สำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยกันนะครับสวัสดีครับ